โอเค อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการฟาร์มไฮด้าชั้น สิบห้า นะ ให้ดูว่าทีมที่ผ่านอะต้องการขั้นต่ำเป็นยังไงบ้างนะ ขั้นต่ำ status อะไรเงี้ย คือบางทีเราไปดูไกด์คนอื่นใช่ไหมแบบว่าปาสคาลแบบ ซี หก ซี สิบสอง อะไรเงี้ย อย่างบิสกิตแบบ ซี หก ซี สิบสอง เงี้ยเราทำตามไม่ได้นะ ก็ดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนสายฟรีหรือสายเติมน้อยแล้วกัน อันนี้ปาสคาล ซี สอง ก็ผ่านได้แล้ว บิสกิต ซี ศูนย์ เลย ส่วนลีน่าควรจะ ซี สี่ ขึ้นไปแล้วกัน แต่ถ้าเล่นมาสักพักหนึ่งยังไงเดี๋ยวมันก็หกดาวเองแหละ โอเค อันนี้ status พลังโจมตีเวทของพาสคาลควรจะให้เกิน สามพันสี่ร้อย นะขั้นต่ำ เลือดอ่ะควรจะ เจ็ดพัน บวกด้วยซ้ำ อันนี้คือไม่ฟาร์มฟาร์มแบบไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเลือดพาสคาลผมมันน้อยไป อันนี้ยังไม่ได้ทำของ ส่วนคีคีรวม ต้องคีรวมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้ารวมกับ skill ถ้าไม่ สี่หก อ่ะ มันจะมีคีให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย critical ก็คือ อย่างน้อยผมว่าต้อง สองร้อยห้าสิบ บวก จุดอ่อนต้องจริงๆต้องรวมกับ skill ของบิสกิตให้ได้ร้อยเองนะ ของบิสกิตมัน ห้าสิบสี่ ใช่ไหม นั่นแหละก็ต้องก็ต้องทำประมาณสี่ สี่สิบหก ใช่ไหม โอเค เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยได้ผมว่าน่าจะฟาร์มได้ร้อยแล้ว ตอนนี้มันติดปัญหาที่ของตัวผมเนี่ย ไม่ร้อยเพราะว่าเลือดมันหกแค่หกพันเอง ขีก็ไม่ ขีก็ไม่เต็มร้อย ส่วนบิสกิตของปกติเลือดแค่ แปดพันเก้าร้อย ไม่ตาย อันนี้ก็ยังไม่ตายก็ยังโอเคอยู่ ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่ม บอกร้อย ดีน่า ดีน่าก็ของปกติเลย อันนี้เป็นทำไว้ใช้นู่นนี่นั่นด้วยนะ ก็เลยทำหกอัพหกดาวไว้ อันนี้ผมอัพแค่ skill เดียว ก็ผ่าน โอเค ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ผมว่าน่าจะต้องทำลูซี่กับวิกตอเรียด้วยนะ เพราะว่ามันต้องเริ่มทำแล้วชั้น สิบห้า ลูซี่อ่ะ อย่างน้อยต้องอัพ skill นี้ให้ติด เพื่อ skill หนึ่งครั้งแล้วเลือดมันจะรี เพราะว่าขนาดใส่ของลดความเสียหายมันยังตายได้เลยนะ ก็ทำป้องกันกับเลือดแล้วก็ใส่ของลดความเสียหายไป ส่วนวิกตอเรียก็จริงๆควรจะใส่เซตทำบล็อกเลยพวกนี้มากกว่านะ ทำ defense ให้เกิน สองพัน ทำของคล้ายลูซี่ไปเลย คือสับแค่เนี้ย สุดท้ายแล้วมันตายอยู่ดีนะ ถ้าเซตซัดประมาณเนี้ย ต้องปรับของใหม่ แต่อันนี้ผมไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่ามัน auto ได้ก็โอเคละ เดี๋ยวไปดูกัน
단단해질 거라고!
목소리를 들려줘. 자,
자,
복종하라, 파괴의 힘이여. 극형에 처하노라. 자, 황제의 힘을 보아라.
치유의 노래를.
에이, 하!
찬란한 어둠이야. 자, 복종하라, 파괴의 힘이여.
자,
극형에 처하노라. 황제의 힘을 보아라.
이번엔 성공이다!